สองคนกับลูกชายนะครับผม ตอนนี้ จอดถ่ายรูปกับป้ายก่อนนะครับ บ้านแม่กำปอง 16 กิโลนะครับ เย้ ใช้ชีวิตชิวๆให้มีความสุข ไปไหนก็ได้ที่อยากไปนะครับ โอ้ สุดยอด ในเมืองเราไม่ชอบขับเราชอบขับในป่า ว้าว <laughs> อันนี้มาจาก อุทยาน แจ้ซ้อนเรากำลังจะไป แม่กำปองนะครับ จากอุทยานแจ้ซ้อนมาไปแม่กำปอง 23 กิโลแต่ขับรถขึ้นเขาแบบนี้ ไปเรื่อยๆครับผม ว้าวลุยน้ำ จอดถ่ายรูปก่อนนะครับ ระหว่างทางนะครับเราก็เจอสวยๆแบบนี้เลยการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับมันก็มีความสุขระหว่างทางเช่นกันนะครับมาเจอน้ำตกนะครับน้ำคลองน้ำไหลไหลผ่านแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับผมไปต่อครับ อาจารย์ก้า ว้าวเจอน้ำมาเยอะมากเลยครับผม โอ้ทางชันด้วยชันมาก ต้องเราใช้ความระมัดระวังนะครับ เปิดคันเร่งไม่ได้ ต้องค่อยๆไปนะครับทางเลื่อนด้วย ทางไม่ค่อยมีคนเที่ยวเท่าไหร่นะครับ ดูดิครับดู มีรถมาคันหนึ่งครับขับมาตั้งนานแล้วเพิ่งเจอรถคันหนึ่งนะครับ ดูทางดูซ้ายขวาครับ สนิมจับเลยอ่ะ ชันมากเลยสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วคันใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็ พอล้มมาเนี่ยไม่อยากพูดถึงเลย ต้อง ใช้ความระมัดระวังมากเลยในการขับขี่นะครับ อันนี้ท่องเที่ยวครั้งแรกนะครับผมกับการขี่มอเตอร์ไซค์ทางไกล แล้วก็มากับถนนแบบนี้ทางแบบนี้นะครับโอ้ แต่ก็ชอบครับการที่เห็นธรรมชาติเยอะๆแบบนี้ ชอบมากๆเลย เชียงใหม่เชียงใหม่ เมื่อกี้เราขึ้นมาตลอดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นทางลงแล้ว ลงไม่พอนะครับถนนชื้นด้วยแล้วก็มี ตะไคร่ด้วยนะครับ ทางชื้นตลอดเพราะว่า ร่มไม้แล้วก็ หมอก เมื่อเช้านี่หมอกเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปชมวิวข้างหน้ากันนะครับ เขากำลังขึ้นไปเราลงมา ต้องใช้แต่นิดนึงนะครับทางแคบ แล้วก็ลงชันมากเลย เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอ้ชัน แล้วก็โค้งสลับซับซ้อนเลยอ่ะ โอ้เป็นครั้งแรกเลยโอ้ ครั้งแรกขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาทางแบบนี้เลยอ่ะ สุดจริงๆ โอ้ ดูข้างๆครับ โอ้ยโค้งกลับรถเลยตรงนี้แล้วก็ลงด้วยชันด้วย ใกล้ถึงแล้วนะครับบ้านแม่คำปอง เหลืออีก3 กิโลครึ่ง ระยะทางแค่20 กิโลครับแต่ขับมาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้ว ทางชันโค้งไปโค้งมาสลับซับซ้อน แล้วก็ขระบ้างลื่นบ้างแคบ โค้งเยอะมาก ขับได้แค่20-30ต้องค่อยๆไป มอไซค์ก็คันใหญ่ด้วย ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับเที่ยวก่อนแก่ชรานะครับผม ถึงน้ำตก แม่กำปองแล้ว โอ้เราผ่านมาเยอะเลยถนนโค้งเยอะมาก สุดยอดเลยครับธรรมชาติสวยงามมาก ถึงแล้วนะครับบ้านแม่กำปอง แสดงว่าที่ผมวิ่งมาเนี่ยน่าจะเป็นทางมาจากด้านหลังนะครับ เพราะว่าเคยขับรถยนต์มาจากข้างหน้า ไม่ใช่แบบนี้เนี่ยที่ข้างหน้านี่นะจะมาจากข้างหน้าเออใช่ ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ช่วยบริจาค ที่จอดรถนะครับ